สวัสดีและสวัสดี สวัสดีและสวัสดี สัญญาณเป็นยังไงบ้าง เตียงเช็คสัญญาณให้หน่อย สวัสดีและสวัสดี สวัสดีและสวัสดีนะทุกคนโอ้โห ท่ามะกา สวัสดีและสวัสดีนี่คือทางเข้าบ้านน้องเดฟ น้องน้องเวฟน้องเวฟอันนี้บ้านย่าหรือว่าบ้านแก ฮะ สวัสดีและสวัสดี มา เกือบเข้าไม่ได้นะเนี่ย ออมอ้อ ไงลูก อันนี้บ้านย่าหรือบ้านเขา เขานอนที่ไหนบ้านเราอยู่ไหน บ้านบ้านเดฟบ้านเวฟอยู่ไหน
นอนอยู่นี่ด้วยนอนนู่นด้วย
ไหนบ้านเก่ามีสองหลังบ่
ได้ครับ
คฤหาสน์แกนะ โอเคครับตามมาดูที่คฤหาสน์แชร์วนไปก่อน นะลงลงรถก่อนมาแชร์ไม่อยู่ไหนไม่อยู่คอโอเคครับ โอเคครับ มาครับ อยู่ไหมหรอ ยอม เดี๋ยวนะ มาครับผม มาดีของเรา สวัสดีครับผมไป เอากระเช้าไหม อันนี้ย่าหรืออะไร ย่าสวัสดีครับย่า อันนี้ย่าเรียกถูกนะ เรียกถูกนะ อันนี้คุณย่าคุณตาคุณอันนี้คุณคุณปู่ใช่ไหมครับสวัสดีคุณปู่อันนี้ลูกคุณหลานหมดนั่น สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมมา กล้องอยู่ไหนกล้อง ภาพนิ่งให้หน่อยมามาถึงแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้ว นะครับเนี่ย สวัสดีครับผม เอามาขอบคุณทุกท่านนะครับผมมาเยี่ยมบ้านเวฟครับ บ้านเวฟ ไม่มีปัญหาครับผม โอ้โห คุณคุณคุณปู่นอนนี่นะ คุณปู่นอนที่นี่นะโอ้ยสบายคุณปู่ หนึ่งร้อยท่านครับวันนี้บุกบ้านน้องเวฟ นี่ครับบุกบ้านน้องเวฟมาดูกัน มีกระเช้ามาให้แน่กระเช้ามีจากระเช้าในรถมาให้หน่อยเร็วอืม โอเคมาถึงบ้านแล้วนะฮะทุกคน ได้ยินข่าวอยู่ตัว ได้ยินข่าวอยู่เนาะว่าน้องก็มีกระแสอันนี้พี่เป็นพี่สาวหรือเป็นเป็นหลาน พี่สาวจริงๆเลยนะ อันนี้พี่สาวเวฟเลยนะน้องอะไร อืมเบนเบนเบนอ้าวน้องเบนอันนี้ล่ะอันนี้น้องอีก มาผู้หญิงน้องโอเคเอาโอเคเอาดังแล้วทีเนี้ยมาเนี่ยครับ เอากระเช้ามาให้หน่อยเอาเกี้ยกระดาษราคาออกได้ยังล่ะโอ้ยกูอายเขานะเนี่ยมามาเอ่อ ไม่ ไม่แล้วให้ให้ลูกชายเดี๋ยวมามาผมมายากเดี๋ยวอืมเอาเดี๋ยวเอา นั่งตรงนี้ดีกว่านั่งตรงนี้ดีกว่าเพิ่งมาถึงได้เพิ่งมาถึง มาปู่มาอันนี้ปู่ก็เท่ากับว่าเป็น
พ่อของพ่อเขา
พ่อของพ่อเขา พ่อของพ่อ แล้วก็อยู่หลังไหนแม่เอ่อ
ใครคะ
เอ่อ
ของเวฟ
เวฟอ่ะ
ทั้งสองบ้านนะบ้านข้างหน้ากับที่เนี่ยก็อยู่ด้วยกันครับ
โอ้โห มาครับผมเนี่ยนี่กระเช้ามานั่งนั่งคนนี้ลูกเดียวนั่งนั่งนั่งย่อลงดีกว่าเอออันนี้ลูกสะใภ้ได้นะว่าที่ร้านว่าที่ ว่าที่สะใภ้มาให้นะเนี่ยมามามาโอเคเอาถ่ายรูปไปเร็วด่าเดี๋ยวของขวัญปีใหม่มาแล้วเราเตรียมมาอืม ครับผม นี่เอา มีอย่างมาฝากยายเด้ฟังว่าอย่าปีใหม่พอดีอันนี้น้องโอลิฟโอลิฟก็มาด้วยเดี๋ยวค่อยโอลิฟค่อยมอบนะโอลิฟค่อยมอบนะแต่ว่า
ลูกครับ
ตอนนี้ ตอนนี้แม่เข้าไปขายของบ่
ใช่ค่ะไปที่นัดขายของ
ไปที่นัดเดี๋ยวแล้ว เราเราไป
ตลาดแตกแน่นอน
ตลาดแตกแน่นอนนะ ขอบคุณสองร้อยกว่าท่านที่เข้ามาอือมาครับลูกทุกคนนะ คุณปู่อายุเท่าไหร่ลูกตัว หกสิบสี่ครับคุณย่าล่ะ
คุณย่าห้าสิบเก้า
คุณย่าห้าสิบเก้าคุณย่าห้าสิบเก้านี่เป็นพี่ลูกเป็นพี่หลานสะใภ้หลาน หลานสะใภ้โอ้ย
อายุไม่จำเป็นขอให้จิตใจซื่อตรง
ครับผม
ไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าอะไรนะครับที่นี่คือ
ดีแค่นั้น
โอ้ยดีใจหลาย ได้ข่าวไหมว่าพวกผมจะมารู้ไหมว่าพวกผม
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
ไม่รู้เลยผมก็เลยบอกว่าไปเยี่ยมแม่เยี่ยมปู่ย่าก่อนแล้วค่อยไปหาซื้ออะไรมาทำกินกันเนาะตอนเย็นเนาะปู่เนาะโอ้หกสิบสี่ย่าห้าสิบเก้าโอ้ยได้ข่าวแล้วรู้สึกดีใจไหมว่าลูกสาวกำลังดังในในโซเชียลตอนนี้ได้ได้
ไม่ไม่อยากไม่อยากให้มาเพราะอาย
ไม่แม่แม่ผมผมก็เหมือนกันผมก็บ้านผมก็แบบนี้ผมก็บ้านผมก็เป็นแบบนี้นะครับถือให้หน่อยอ๊อฟถือถือตรงนี้ให้หน่อย นะครับผมอ้าวผมก็สิมานั่งนั่งพ่อได้ถ่ายรูปครับเลย ขอทุกคนได้ใส่เกือบ เดี๋ยวรีบอ่าโอเคเอามา อันนี้เปิดแมสหน่อยก็ได้เดี๋ยวไม่เป็นไรผมฉีดมาแปดเข็มแล้วเศร้าแล้ว
กล้องหนูนะ
อืมครับผม ครับผมมา
กล้องนี้ได้นะครับ
ได้ครับ
หนึ่งสองสามครับ
ให้คุณย่าแล้วก็คุณปู่ของน้องเวฟสุขภาพแข็งแรงนะอายุมั่นขวัญยืน ทีมงานไหทองคำมาตกใจเลยมารถสามคัน อ่าจอดที่ไหนก็มีแต่คนถ่ายรูปนะย่า มีแต่คนถ่ายรูป ให้ย่าเท่าไหร่ให้เอาตังค์ให้ย่าหน่อยเร็ว แยกหวานปีนี้เอาตังค์ให้ย่าหน่อยเร็วเอาตังค์ให้ย่าหน่อยย่าจะได้ คือว่าปูกินเหล่าขาวอะไรเนี่ยรักษาสุขภาพเนี่ยบ่กินเนาะบ่กินเนาะ เฮ้ย ไปถ่ายงานมานี่ดังแล้วเนี่ยมีมีเฉยแล้วเนี่ยมีเฉยแล้วเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้
ให้ปูเท่าไหร่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยปูเอาให้ปู โอ้ย
เขิน
อันนี้ให้ย่าหนึ่งพันก่อนโอ้ย
ไม่ได้นะ
ดีใจดีใจดีใจขอพร
ที่เจริญเจริญนะลูก
อืม
ขอให้หนูเป็นคนดีให้ซื่อสัตย์
อืม
อืม
จริงใจนะลูก
เห็นไหม
ขอให้พระพุทธคุณคุ้มครองหนูนะ
อืม
ทั้งสองคนขอให้ลูกเจอแต่คนดีๆนะลูก
ครับ เออคนดีแน่แม่ต่อจากนี้มา
ฝากด้วยนะคะ
ครับแม่นะเห็นมา
ด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยมาถ่ายรูปกันที่นี่อันนี้ให้เขานี่ก่อนเดี๋ยวผมจะดูแลอีก นะเผื่อมีวันวาสนาเรามาจัดงานที่นี่อ่าเนาะแม่เนาะมากินเลี้ยงมาอะไรหลังจากหลังจากอ่า เราได้คุยกันแล้วได้เจอกันแล้วนะแม่เนาะนะปู่เนาะ
ก็แบบมันจะต้องวันข้างหน้าไปที่ที่ที่ไร่ค่ะ
มันด่วน ใช่ ที่ไร่ก็มีที่โน่นเนาะแต่กว้างๆเนาะติดกันเขาด้วยครับเป็นไร่อ้อยกับปู่
ใช่ที่ทางฝั่งทางได้ เป็นไร่ข้าวโพดพวกไร่อะไรนี้
เขาทำอะไรบ้างตรงนี้ที่เขา
คืออยู่บ้านนี้เขาก็ช่วยปั้นช่วยปั้นแล้วก็เรียนหนังสือ
ทำงานเก่ง
ครับ
เขาเรียนเก่ง
ห่างจากนี้ไปกี่โลที่โรงเรียนเรา
ที่ผ่านมาผ่านหรอคะ
มาพี่
ไม่ผ่านเขาผ่ามาทางนอกตา
ก็มา โลกว่ามั้งแต่ที่
มันเป็นทางเชื่อมกันป่ะแม่กับอะไรนะ
ใช่แต่ที่บ้านหนูจะติดกับโรงเรียนเขาตรงนี้ก็แค่ตลาดไม่ถึงตลาดพุทธบอก
ครับ
ใกล้กันเลย
ก็ทางด่วนได้
อ๋อ
ไม่ได้ถ้ามีทางผ่าน
ขอถ่ายกับคุณปู่ด้วยผมอยู่ตรงนี้มาตรงนี้มาเนี่ย
ไม่ใช่ต้องมาถึงโรงเรียน
เนี่ย เอาครับ
หนึ่งสอง ครับ หนึ่งสอง ชีวิตต่อจากนี้ชีวิตก็เปลี่ยนไป
โอเคครับผมเอาได้แม่เราค่อย ไลฟ์สดไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเยี่ยมแม่ด้วยมีห้องพระด้วยโอ้ยครับ สามร้อยท่านป้าดนะครับนี่คือ บ้านเกิดเกิดที่นี่เลยใช่ไหม
ฉันเกิดที่นี่แต่บ้านที่จะไปอยู่นั่นคือบ้านเกิดของตัวเขา
โอ้ ของปู่ของปู่ <laughs> โอ้ยดีใจดีใจนะครับมาเยี่ยมชมนี่คือปรากฏการณ์ปรากฏการณ์นะครับผมเขามีเครื่องเสียงด้วยนะครับร้องคาราโอเกะนะครับอาจจะไม่ได้ผ่านบลูทูธนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันมันรุ่นเอ่ออนาล็อกนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นซีดียังมีนะครับเนี่ยรุ่นนี้นะครับผมเสียงแต่ก่อนตึ้มตั้มเนี่ยเหมือนบ้านผมที่ยโสแม่
ปูปู เด็ก
บ้านผมก็อยู่แบบนี้แหละเขาเรียกหลังคามุงจากนะครับอันนี้คือหลังคาจากจริงๆเลยนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำให้ คุณแม่ คุณพ่อน้องเวฟแล้วก็คุณปู่คุณย่านะครับ มีความสุข มีรอยยิ้มอยู่กับไหทองคำแม่เคยได้ยินลำไยไหทองคำไหมแม่ ผมเป็นคนปั้นลำไยไหทองคำเนี่ยไปบ้านผมแล้วไปบ้านผมแล้วเนี่ยไปเจอกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะได้เจอขึ้นเวทีกับลำไยกับใบปอเดี๋ยวเราคงได้เจอกันครับผมเนี่ย
ฉันก็ฝากคุณด้วยก็แล้วกัน
อุ้ยไม่มีปัญหาคุณย่าครับต่อไปอย่านี่เลยประจักษ์ชัยแล้วเนี่ยเอิ้นว่าประจักษ์ชัยเด้อเอิ้นว่าในห่างประจักษ์ชัยหรือว่าเอ่อประจักษ์ชัยซื้ออะไรได้ไหมเด้อโอ้โหคุณย่าผมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมมา
ฉันมาบ้านนอกฉันก็ไม่ชอบ
ไว้ฉันก็บ้านนอกเหมือนกันนะฉันอยู่ยโสธรก็บ้านนอกเหมือนกัน สำเนียงทีนี้ดีดี นะครับนี่คือ บ้านน้องเวฟนะครับมาเยี่ยมกัน เอาอันนี้มาจากไหนเธอวันนั้นเธออุ้มแมวอะไรอุ้มแมวอะไรที่อยู่ปะอะไรนะเขาเรียกอะไรนะอุ้มแมวอ่ะอันนี้ อะไรนะ ตอนที่ที่อยู่บ้านบอสลุงอ่ะ แมวอะไรเนี่ย แมวสควิงอันนี้แมวอะไร
แมวไทยนี่แหละ
แมวแมวเอาเอาอันโอโอลิฟเป็นคนเหนือทำไมพูดลาวได้อ่ะ
อ๋อแมวแมวไทยเจ้า
แมว แมวเหนือเจ้า โอเคครับผมมา มี นี่คือ บ้านของน้องเวฟนะครับที่ หนุ่มน้อยอายุสิบแปดปี นะครับหนุ่มน้อยอายุสิบแปดปี เจอรัก ครั้งแรกกับสาวใหญ่ ใจสปอร์ตอายุห้าสิบแปดปี เรามากันชุดใหญ่ครับผม อืม เรามากันชุดใหญ่ครับที่นี่ อ่า ก็มากันที่นี่เลยนะฮะทุกคนนะ บุกมาถึงบ้านนี้เลยนะบุกมาถึงบ้านน้อง มา
กำลังเปิดใจร้านห่างไปเกือบเดือน
เปิดใจ
ร้องไห้ทุกคนร้องไห้
เออไงนะนะย่า
ร้าน ร้านห่างไปเกือบเดือน
หลานห่างไปเกือบเดือนนี่บอก
ยี่สิบกว่าวัน
โอ้ ห่วงอยู่แต่ว่าเขาก็ได้ดีนะแม่ตอนนี้อ่ารายการทีวีรายการต่างๆก็ ก็ติดต่อเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันที่สิบห้านี้ก็จะเป็น ออกรายการกับพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยติดต่อมาพี่บอลก็ติดต่อมา
ก็ฉันก็ขอฝาก ฝากว่าช่วยช่วย เอ่อสั่งสอนเขาหน่อยเพราะเขาอายุยังน้อยเขาอาจจะไม่ค่อยรู้อะไรเขาเพิ่ง
ครับครับ ครับไม่มีแม่ว่าที่จะไปหลอกไปหลอนไปตวกไปต้มมีแต่มีแต่จะไปสร้างสรรค์มีแต่จะเอาไปทำงานให้มันได้เงินมาให้คุณปู่คุณย่ามีบ้านหลังงามๆมีชีวิตที่ดีขึ้นนะแม่แต่มันไม่ได้รวยขึ้นปุ๊บปั๊บหรอกมันอยู่ที่มันอยู่ที่ตัวเราด้วยเนาะดูเนาะ
จ้ะ
มันอยู่ที่ความตั้งใจของเด็กด้วยว่าเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ไหมอ่าไปก็เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไปไหนก็ไหว้ไปไหนก็ไหว้เขาก็รักพ่อเดี๋ยวพ่อก็เขาก็ดูแลเราพวกผมก็มาอย่างนี้แหละแม่เนี่ยมา โอเคไปเดี๋ยวเราอ่า ค่อยไปกินค่อยๆไปหาแม่ที่
ไม่เอาลูก
ตลาดเนาะ
ที่ตลาด
ไม่รอ
เนาะ
ไปเซอร์ไพรส์ตลาดหน่อย
ไปเซอร์ไพรส์ตลาดใหม่โอเคครับผมอ่าไลฟ์สดเอาลงไว้ตอนนี้ก่อนเนาะอ่าปิดไว้ก่อนไว้
โอเคค่ะ
ครับ
นะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผม
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดี